วัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ รังสิต นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่เมเจอร์หรือฟิวเจอร์รังสิตนี่แหละนะครับ ทุกคน ก็ผมก็แยกกับพี่เคนเรียบร้อย พี่เคนเขาก็จะ กลับสุโขทัยนะครับ ส่วนผมก็ ถ้าผมไม่ไปหาเพื่อน ที่หัวหินผมก็น่าจะกลับอำนาจนะ แต่ว่า ไปหัวหินมันมีรถพรุ่งนี้7 โมงเช้าครับ ผมก็คงจะต้องหาที่พักก่อนนะ แล้วก็ ถ้าผมจะไปอำนาจเนี่ยผมต้องหารถไป โคราชแล้วก็ค่อยไปต่อรถอีกทีหนึ่งนะครับ นะ นี่แหละ ผมก็แค่อยากถ่ายไว้แบบว่า เราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนอะครับ ทุกคนนะ ก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่วิกฤตให้มันเป็นโอกาสแล้วกัน เที่ยวกรุงเทพแม่งเลยนู่นครับ ห้างอยู่ตรงข้ามนะ เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานลอยไปนะครับผม เที่ยวแม่งเลย ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานลอยนะครับ นู่นฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ทุกคน เป็นไงล่ะ คือแบบว่า ยังไงก็ไม่มีรถละ ผมก็ ชิลแม่งเลยนะครับ นะ ก็ เป็นห้างใหญ่นะครับทุกคน ผมก็ไม่เคยมาหรอก นี่ก็เป็นครั้งแรกนะ แต่ว่า ในการเติบโตของเราเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน เป็นไง ทุกคนดูคนอย่างเยอะ ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดนะ ผมน่าจะไปตลาด ดีกว่า แบบผมเข้าห้างน่าจะไม่เหมาะนะครับ นะ ข้างหน้าเขาก็จะทำไฟแบบเหมือนเป็นไฟดาวอะทุกคนห้อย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 นะครับ นี่ คนเยอะมากครับ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ว่าผมไม่อายอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าไม่มีใครรู้จักผม <laughs> ชัวร์ นะ ผมคงจะไม่แบบเดินที่ฟิวเจอร์พาร์คแล้วเจอคนรู้จักอ่ะ เป็นไปได้ยากมาก เป็นไง โคตรสวย ทุกคนดูพอมาอยู่ในเมืองกรุงเนี่ย โอ้มัน หลากหลายสไตล์หลากหลาย ผู้คนเยอะแยะมากนะครับ นะ คนเยอะมากครับ ถ้าในเมืองกรุงคนก็อาศัยอยู่เยอะนะทุกคนแบบเดินไปไหนก็แบบคนหนาแน่นหมดนะครับ
ทำเป็นตัวชามเนี่ยนาฬิกา
เดี๋ยวเราไปดูของกินกัน
หรือจะเป็นตัวข้อมือต่างๆมีด้วย มีทั้งกระโปรงมีทั้งเสื้อของเด็กของผู้ใหญ่มีด้วย เริ่มต้น 150 บาทค่ะ
อันนี้ขายไงครับ
ชุดละ50ครับพี่
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน ชีวิต
คนก็เยอะพอสมควรนะครับทุกคน
ใครสนใจลองแวะมาเลือกดูกันได้นะคะ
ผมก็ซื้อ
แล้วก็ในงานนี้อย่างที่ย้ำไป
ข้าวราด
เรื่องของของกินเราก็มีเยอะมาก
ยำ แล้วก็
อุ้ยลายตรงนี้ของ
เป็นลูกชิ้นที่เขาลมควันนะครับ
ไม้ละ 30 บาททุกอย่างนะคะ
แล้วก็จะ
ทุกสิ่งจริงๆอ่ะใครสนใจลองแวะไปดูได้อยู่โซนด้านหน้า
ฟรีผักแล้วก็ซอสอะครับ นะ ก็ส่วนมากมีแต่ของกินเล่นนะครับ
เวทีนะคะ ราคาพิเศษ
นี่บรรยากาศ
ครบแล้ว
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ของกินมาพอสมควรแล้ว ผมก็จะเดินข้ามกลับไปฝั่งนู้นนะครับ เพื่อไปรอรถนะครับ ที่จะกลับบ้านนะ โหฟิวเจอร์รังสิตเฉย นี่ครับของกินเรา โอเคครับทุกคน ผมก็ จะ ไป รอขึ้นรถนะ ถ้าหาที่ ถ้า รถหมด นะครับ ก็ต้องไปหาที่พักนะครับ เพื่อที่จะมารอขึ้นรถในวันพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับ ปีใหม่ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ